สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของมารยาทไทยนะคะอ่า ในส่วนของคลิปที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับคุณค่าทางวัฒนธรรม ใช่ไหมเอ่ยที่แตกต่างกันระหว่างกลุ่มคนในสังคมไทยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาษา ใช่ไหมเอ่ยอาหาร การแต่งกายต่างๆนะคะที่มีความแตกต่างกันแต่ว่ามีคุณค่าสำหรับคนไทยนั่นเองนะคะนักเรียนยังจำกันได้นะคะ อ่ะส่วนสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเรียนในส่วนของมารยาทไทยนะคะอ่ะพูดถึงมารยาทไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยทุกคนเลยใช่ไหมคะอ่าโดยเฉพาะการไหว้ ใช่ไหมเอ่ยอ่าใช่นะคะไปที่ไหนถ้าเกิดเรายกมือไหว้เนี่ยอ่าเขาก็รู้แล้วว่านี่คือคนไทย นะคะ อ่ะมารยาทไทยอ่ามารยาทไทยหมายถึงอะไรเอ่ยมารยาทไทยเนี่ยหมายถึงกิริยาวาจานะคะ อ่าที่สุภาพเรียบร้อย ที่บุคคลพึงปฏิบัติ ในสังคมนั่นเอง นะคะ โดยมีระเบียบแบบแผนอันเหมาะสมตามกาลเทศะ ใช่ไหมคะอ่า แล้ววัฒนธรรมเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร นะคะมารยาทเนี่ยจะมีความสำคัญนะคะต่อการดำเนินชีวิตของสังคมไทยก็อย่างเช่น หนึ่ง เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและก็การยอมรับจากคนรอบข้าง สอง ช่วยกำหนดแบบแผนพฤติกรรมและการปฏิบัติต่อกันอย่างเหมาะสม สาม เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงพฤติกรรมและก็การปฏิบัติที่ดีงาม สี่ เป็นสิ่งที่ส่งเสริมบุคลิกภาพของคนในอของคนเราเนี่ยให้น่ามอง นะคะแล้วก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ สำคัญที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น นะคะ หก ช่วยให้สังคมเนี่ยมีระเบียบแบบแผนและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข นะคะ นักเรียนดูอันนี้เนี่ยก็คือมารยาทนะคะเป็นการสะท้อนถึงพฤติกรรมและก็การปฏิบัติที่ดีงามของคนไทยนะคะอ่า ซึ่งก็จะทำให้ได้รับการยอมรับจากผู้อื่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมารยาทก็มีความสำคัญมากสำหรับคนไทยนะคะ มารยาทไทยและก็มารยาทสังคมนะคะ ก็ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราพึงปฏิบัติกัน นะคะ ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยก็จะมีการแสดงความเคารพ นะคะ การแสดงความเคารพของไทยเนี่ยได้แก่การไหว้และก็การกราบนะคะ ซึ่ง การปฏิบัติจะแตกต่างกันไปตามฐานะ นะคะ โอกาสบุคคลแล้วก็สถานที่ นะคะ ก็อย่างเช่นการไหว้ผู้ใหญ่ นะคะ การไหว้ผู้ใหญ่เนี่ยก็คือต้องก้มศีรษะให้ปลายนิ้วหัวแม่มือเนี่ยจรดปลายจมูก นะคะ ปลายนิ้วชี้เนี่ยแนบระหว่างคิ้วนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็อยู่ระหว่างคิ้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการไหว้ผู้ใหญ่นะคะ อยู่อย่างนี้นะคะ เป็นการไหว้ผู้ใหญ่ นะคะ นอกจากนี้เนี่ยการไหว้นะคะ ก็จะมีไหว้พระ ด้วยนะคะ การไหว้พระเนี่ยควรแสดงมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยแสดงความนอบน้อมโดยก้มศีรษะมากที่สุดเลยในการไหว้พระ นะคะ แล้วก็จะมีการกราบพระรัตนตรัย ใช่ไหมเอ่ย การกราบพระรัตนตรัยหรือเรียกว่าการกราบแบบเบญจคประดิษฐ์ นะคะ เบญจาคประดิษฐ์ นะคะ อัญชลีนะคะ วันทา แล้วก็อภิวาทก็จะมีสามระดับนะคะ อ่า ส่วนการกลับผู้ใหญ่นะคะ กับผู้ใหญ่ก็จะผู้ใหญ่ก็อย่างเช่นพ่อแม่ครูญาติผู้ใหญ่ก็คือจะให้กราบหนึ่งครั้งนะคะ ไม่แบมือ นะคะ ในการกราบผู้ใหญ่ ต่อไปก็จะเป็นการยืน การยืนก็คือการที่เราเนี่ยยืนตัวตรงเท้าชิด หน้าตั้งตรงปล่อยมือไว้ข้างลำตัวนั่นเอง นะคะ แต่ถ้ายืนสนทนากับผู้ใหญ่ นะคะ มือก็จะประสานกันอยู่ระดับเอวค้อมตัวลงเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็คือการยืนสนทนากับผู้ใหญ่ อ่ะ ต่อไปการเดิน การเดินเนี่ยเดินอย่างสำรวมไม่เดินลงส้นให้เกิดเสียงดัง นะคะ เดินอย่างสำรวมนะคะ อ่า เมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ที่กำลังยืนอยู่ควรปล่อยมือไว้ข้างลำตัวและค้อมตัวลงเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ก็คือมีการค้อมตัวลงเล็กน้อยนะคะ อ่า ส่วนการนั่ง การนั่งเนี่ยก็คือนั่งอย่างมีมารยาทก็คือนั่งด้วยกิริยาสำรวมก็อย่างเช่นมีการนั่งพับเพียบหรือว่าการนั่งคุกเข่านะคะ อ่ะแล้วก็จะมีการนอน การนอนเนี่ยเป็นการพักผ่อนร่างกายตามลำพัง ไม่มีพิธีการหรือว่าระเบียบแต่ควรคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ อ่าแล้วก็การรับและส่งสิ่งของ อันนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามารยาทในการรับส่งสิ่งของโดยทั่วไปเนี่ยเป็นการแสดงออกถึงการเคารพในขณะรับและส่งสิ่งของนะคะ ก็จะมีขั้นตอนในการปฏิบัติที่แตกต่างกันไปตามโอกาสนะคะ อ่า ก็อย่างเช่นการรับหรือว่าส่งของจากผู้ใหญ่นะคะ ให้ไหว้ก่อนรับหรือว่าส่งสิ่งของนะคะ ให้ไหว้ก่อนรับหรือส่งสิ่งของนะคะ เมื่อรับเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ไหว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรับส่งสิ่งของนะคะ แล้วก็จะมีการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารเนี่ยโดยใช้ช้อนส้อมนะคะ ให้ใช้มือขวาจับช้อนนะคะ มือซ้ายจับส้อม อ่า แล้วก็มีการวางแก้วน้ำไว้ด้านขวามือนะคะ อ่า ให้ผู้อาวุโสเนี่ยลงมือรับประทานอาหารก่อน ไม่คุยหรือว่าหยอกล้อเล่นกันในขณะรับประทานอาหารนะคะ รับประทานอาหารให้หมดจานนะคะ นี่ก็คือการรับประทานอาหาร อ่า แล้วก็การแสดงกิริยาอาการนะคะ ควรที่จะแสดงกิริยาอาการให้เรียบร้อยนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายไม่ลุกลี้ลุกลน ไม่กระโดดนะคะ อ่า การยืนเดินนั่งเป็นไปอย่างนุ่มนวลตามธรรมชาตินะคะ เมื่อพบผู้ใหญ่ควรแสดงกิริยาอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แล้วก็การทักทาย อ่า เมื่อเราพบผู้ใหญ่เนี่ยควรแสดงความเคารพด้วยการไหว้ใช่ไหมเอ่ย พร้อมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นะคะ หากเป็นเพื่อนกันเนี่ยข้อทักทายกันด้วยคำพูดที่สุภาพไม่หยาบคายนะคะ แล้วก็การสนทนา การสนทนาเนี่ยก็คือสนทนากับบุคคลทุกเพศทุกวัยด้วยคำพูดที่เหมาะสมนะคะ มีคำลงท้ายว่าครับค่ะนะคะ การสนทนาเนี่ยควรใช้ถ้อยคำที่สุภาพไม่หยาบคายนะคะ อ่า ไม่มีคำอื่นนะ อ่าแล้วก็การใช้คำพูด การใช้คำพูดเนี่ยก็คือใช้คำพูดว่าขอบใจ ขอบใจ ขอบคุณ ขอบพระคุณ ต่อผู้ที่มีน้ำใจต่อเรา นะคะ อ่า เมื่อทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายก็ให้กล่าวคำว่าขอโทษพร้อมที่จะยกมือไหว้ อันนี้ก็คือการใช้คำพูดที่สุภาพนะคะ แล้วก็เหมาะสมตามโอกาสด้วย นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนดูว่านอกจากนี้เนี่ยคนไทยก็ยังมีมารยาทที่ต้องปฏิบัติด้วยนะคะ ให้ถูกต้องเหมาะสมอีกมากมาย ไม่ว่าอย่างที่ ครูอธิบายไปนะคะ เยอะแยะมากมาย การทักทายนะคะ การใช้คำพูดอะไรพวกนี้นะคะ อ่า เพราะว่าการปฏิบัติตนที่มีมารยาทที่เหมาะสมเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้นะคะ กับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข ใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ นะคะ สิ่งสำคัญมากเลยนะคะ อ่า แล้วก็ครูก็จะ มีชิ้นงานให้นักเรียนได้ดูนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยอัด มีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอการกราบแบบเบญจคประดิษฐ์มาคนละหนึ่งคลิป แล้วก็ส่งครูมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูเหมือนเดิมนะคะ อ่า อันนี้ก็คือเป็นการกราบนะคะ กราบพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเนี่ยปฏิบัติกันอยู่แล้วนะคะ เมื่อกี้ก็คือการกราบแบบเบญจคประดิษฐ์เนี่ยก็คือ จะมีสามระดับ นะคะ จะมีสามระดับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่นักเรียนเนี่ยคุ้นเคยกันก็คืออัญชลี วันทา และอภิวาท นะคะ กราบให้ถึงพื้นนะคะ ะผู้หญิงเนี่ย นั่งท่าแบบท่าเทพธิดานะคะ ส่วนผู้ชายนั่งท่าแบบเทพบุตร ใช่ไหมเอ่ย อันนี้นะคะะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย